สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ประจำ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยค่ะ การอ่านดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรืออาจจะ อ่า energy นะคะ หรืออาจจะเป็น อ่า เหตุการณ์ต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นแล้วอาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นหมายแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการดำเนินชีวิต ดูเพื่อเป็นกำลังใจ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ แล้วก็ มาดูกันนะคะว่า การงานการเงินสุขภาพโชคลาภความรักบางส่วนรวมถึงวิธีการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้น หรืออาจจะใช้หูฟังช่วย จะได้รับฟังรับชมได้อย่างชัดเจนนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ห้าไม้ห้าดาบนะคะ แปดไม้เท้าค่ะ เก้าไม้เท้านะคะ สิบไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ เก้าดาบนะคะ The Star นะคะ King ถือเหรียญค่ะ The Magician นะคะ และนะคะ เอาคำนะคะ ได้เป็นไพ่ เก้าเหรียญค่ะ ชาวราศี พิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ มีไพ่ Major Arcana เข้ามาในพื้นดวงของคุณนะคะ สองใบด้วยกันนะ ก็คือไพ่ The Star กับไพ่ The Magician นั่นเองนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ อ่า ไม่ขออนุญาตปิดนิดนึงนะคะ ขออนุญาตปิดนิดนึงนะ เพราะว่า อ่า YouTube เขาไม่ชอบนะคะ ภาพโป๊นะคะ ไม่ก็จะขอปิดแบบนี้นะคะ อืม ไม่ว่ากันเนาะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มีไพ่ Major Arcana เข้ามาสองใบในพื้นดวงของคุณนะคะ ก็คือไพ่ The Star กับไพ่ The Magician นะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณนะคะ จะมีเขาเรียกว่าจะมีการเขาเรียกว่าเป็นเป็นไพ่ของความหวังความฝันขึ้นมา และไพ่ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ในเดือนนี้เนาะก็มีเกณฑ์มีโอกาสนะคะที่ สิ่งที่คุณคิดนะสิ่งที่คุณหวังนะคะ คุณจะต้องนะคุณจะต้องเอามาเขาเรียกว่ายกยกจากตำแหน่งจิตใต้สำนึกขึ้นมานะคะ ขึ้นมาเพราะว่าตัวคุณนะอยากจะก้าวไปข้างหน้ามากๆ อยากจะเขาเรียกว่าทำความหวังทำความฝันของคุณให้มันสำเร็จ คุณมีความหวังความฝัน คุณมีสิ่งที่มุ่งมั่นอยากจะทำให้มันประสบผลสำเร็จนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณก็สู้ค่ะ สู้มากๆนะ สู้แบบว่าอะไรก็ตามนะคะที่มันจะนำพามาได้ซึ่งความสำเร็จประสบผลสำเร็จคุณสู้ทุกอย่างเลยนะคะ และทุกวันนี้นะคะคุณสู้จนบางครั้งบางทีเราเราท้อนะคะ เราท้อปัญหาอุปสรรคต่างๆ เข้ามาไม่เว้นแต่ละวันเกิดความท้อ เกิดความเบื่อหน่าย เกิดความอยากจะยอมแพ้ แต่คุณก็ยังไม่ยอมแพ้นะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าล้มสักกี่ครั้ง แต่ว่าคุณก็เป็นคนที่สามารถที่จะประคับประคองตัวเองลุกขึ้นยืนมาแล้วก็ต่อสู้ได้อีกในทุกๆครั้ง ดังนั้นตัวคุณเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ ชาวราศีพิจิก มาอยากจะให้คุณเข้มแข็งนะคะ ในเรื่องราวของการงานนะคะ การงานของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ การงานของคนที่ว่างงาน อ่า คนที่ว่างงาน คนที่เริ่ม อ่า เขาเรียกว่าต่อ เขาเรียกว่าพยายามหางานอะไรอย่างนี้นะคะ ในเดือนนี้ถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ไหม อืม มีเกณฑ์ไหม เอ่อ ไม่รู้สึกว่าในเดือนนี้การเริ่มต้นงานยังไม่มี อ่า นะคะ อาจจะ อาจจะต้องรอไปก่อนนะคะ หรืออาจจะอยู่ในขั้นตอนของการสัมภาษณ์ อ่า เป็นขั้นตอนของการแบบว่า อ่า คัดเลือกอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ในเดือนนี้เนาะ อ่า แต่ระหว่างนี้ไม่ใช่ว่าคุณจะว่างไปเลยนะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณก็พยายามที่จะ อ่า หางานประจำ เอ้ย หางาน เขาเรียกว่าหางานประจำทำด้วย แล้วก็พยายามหารายได้เสริมต่างๆเข้ามา คุณไม่ใช่คนที่ขี้เกียจยอมแพ้อะค่ะ คุณเป็นคนที่สู้นะคะ ดังนั้นไม่รู้สึกว่าอะไรก็ตามอย่างงานพาร์ทไทม์อะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่งานประจำ แต่มันก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้คุณได้นะคะสำหรับคนที่หางานอยู่เนาะ อ่า หรืออาจจะหา หาเขาเรียกว่าอาศัย ความชอบส่วนบุคคล หรือว่าอาจจะอาศัยดูตัวเองค่ะว่าเรามีความสามารถอะไร เราถนัดอะไร ลองเอาตรงนั้นนะคะ มาปรับมาเปลี่ยนมาประยุกต์นะคะ ให้มันเกิด อาชีพขึ้นมาให้มันเกิดการทำเงินขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะคะ สำหรับนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกที่เป็นเขาเรียกว่า พนักงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนก็ตามนะมีเงินเดือนนะ ในเดือนนี้นะคะ การงานของคุณค่อนข้างที่จะหนักนะคะความจริงมันหนักมาตั้งแต่ในอดีตแล้วล่ะค่ะนะคะ มันหนักมาตั้งแต่อดีตแล้วนะคะแล้วงานหนักงานเยอะอุปสรรคเยอะนะคะ ข้อผิดพลาดเยอะเช่นเดียวกันนะในเดือนนี้มีเกณฑ์โอกาสที่จะผิดพลาดในจุดเดิมๆก็ได้ คุณน่าจะเขาเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าในในเมื่อไพ่มันบอกว่ามีเกณฑ์โอกาสที่จะผิดพลาดในตำในจุดเดิมตำแหน่งเดิมอะไรเงี้ย คุณก็ต้องรีเช็ค คุณก็ต้องรอบคอบให้มากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานเนาะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงยังไม่มียังอยู่ที่เดิมอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะอยากจะออกขนาดไหน แต่ก็ยังหาที่ใหม่ยังไม่ได้ก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ที่เป็นเจ้าของกิจการ อืม ทำธุรกิจ เป็นเจ้าของธุรกิจ หรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่า เอ่อทำแบรนด์ หรืออาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า เป็นนายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในเดือนนี้นะ ก็ อาจจะมีปัญหาจุกจิกจุกจิกเข้ามาบ้าง ปัญหาเก่าๆเดิมๆที่ที่เคยเป็นซ้ำๆนะคะ บางคน บางคนถูกคู่คู่ค้า อ่า บางคนถูก อ่า เขาเรียกว่า ถูกโกง อ่า มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะถูกโกง มีปัญหาเดิมๆ บางคนเคย เคยโดนโกงหนึ่งครั้ง อ่ะ ครั้งนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่จะโดนอีก อะไรอย่างนี้นะคะ หรือนะคะ บางคนมีคู่แข่งนะคะ เราพยายาม หาโปรโมชั่น หานู่นหานี่มาแล้ว ลดแลกแจกแถม คู่แข่งก็เอาโปร ก๊อปโปรโมชั่นเราไปทำอีก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นปัญหาเดิมๆที่ ที่เราต้องเจออะค่ะ อืม นะคะ ดังนั้นหมายรู้สึกว่าอย่าไป อย่าไป อย่า ถ้าเป็นในเรื่องราวของคู่แข่งที่ก๊อปความคิดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ หมายรู้สึกว่าตัวคุณอ่ะอย่าไปใส่ใจเรา แต่เขาไม่สามารถที่จะก๊อปผลิตภัณฑ์ที่ดีของเราได้ ไม่สามารถที่จะก๊อปงานที่มีคุณภาพของเราได้ ดังนั้นอย่าไปใส่ใจ เราสนใจโฟกัสของของเราให้มันดีที่สุด ไม่ว่าเขาจะก๊อปขนาดไหน แต่ของเราดีกว่าของเขาแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่โดนโกงนะ ในเรื่องราวของการงานนะคะ ในการ ในการลงทุนอะไรต่างๆนะ ก็หมายรู้สึกว่าต้องอาจจะต้อง อ่า ดำเนินคดีอะค่ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีเหตุแล้วก็มีผลเนาะ ถ้าหากว่ามัน มันคุยกันไม่ได้ตกลงกันไม่ได้ก็ต้องดำเนินคดีนะคะ สำหรับนะคะ การเงิน การเงินของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ การเงินไพ่เงินที่ขึ้นมามีไพ่คิงถือเหรียญกับไพ่เก้าเหรียญ การเงินยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะ แต่ต้องระมัดระวังนะ การใช้จ่ายของมันต้องมีของมันต้องได้ อ่า นะคะ การลงทุนอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังด้วยนะคะ วางแผนการใช้เงินให้ดีถึงแม้ว่าคุณจะมีเงินถุงเงินถังมีเงินเก็บก็เถอะ แต่การที่คุณแบบไม่ไม่วางแผนการใช้เงินเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ มันก็หมดได้นะคะตรงนี้นะคะสำหรับในเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกโชคลาภลาภลอยไม่มีเลยนะคะ ไม่ต้องเสี่ยงใดๆทั้งนั้นในเดือนนี้นะ สำหรับการทำบุญเสริมดวงของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ การทำบุญเสริมดวงให้เสริมดวงเกี่ยวกับแสงสว่างน้ำนะคะ หรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าการ การก่อสร้างการก่อร่างสร้าง ไม่ว่าจะเป็นสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระนะคะได้หมดเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นการ ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างค่ะเกี่ยวกับน้ำนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้แล้วก็อย่าลืมสวดมนต์ด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ในเรื่องราวของ สุขภาพของชาวราศีพิจิกและราศีพิจิกให้ระมัดระวังค่ะหนึ่งนะคะ ปวดคอปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่ยกของหนักนะคะ ปวดเอวนะคะ กระดูกทับเส้นประสาทนะคะ เขาเรียกว่าคอบ่าไหล่หลังเอวสะโพกบั้นท้าย พวกนี้ระมัดระวังปวดแน่นอน แล้วก็บางคนยกของหนักระมัดระวังด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ให้เป็นห่วงก็คือ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกช่วงนี้จะนอนไม่ค่อยหลับนะคะ ปวดหัวไมเกรนบางครั้งนอนหลับฝันร้ายนะคะนะแล้วก็เขาเรียกว่าปวดไมเกรนปวดเบ้าตาปวดท้ายทอยนอนไม่หลับนะคะ ก็ให้ดูแลสุขภาพตัวเอง อาจจะหาอาหารเสริมวิตามินอะไรก็ได้นะคะ เพื่อที่จะมาทำให้สมองได้พักผ่อนนะคะ อืม สำหรับในเรื่องราวความรักเดี๋ยวมายจะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปนึงเพื่อนๆสามารถไปติดตามกันได้ใน playlist นะคะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวมายจะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อนก็แล้วกันสำหรับความรักของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคนโสด คนโสดยังคงโสดต่อไปนะคะ ยังไม่มีใครเข้ามานะคะสำหรับคนโสดที่รอคนรักเก่าไม่มีไม่กลับมานะคะ ไม่ต้องรอแล้วนะคะ เดินหน้าเป็นโสดก็มีความสุขได้นะคะ สำหรับคนโสดที่มีคนคุยแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะเลือกที่จะ ไม่เอาละยอมแพ้ไม่คุยละอะไรเงี้ยปวดหัวเครียดปวดปวดหัวแบบเขาเรียกว่ากับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนสักทีแบบนี้มานานแล้ว คุยกันมาตั้งนานแต่ก็ยังนิ่งอยู่เล่นตัวไปไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะเลือกที่จะยอมแพ้แล้วก็โอเคงั้นก็ไม่ต้องคุยก็ได้ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมสำหรับนะคะคนที่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะในเดือนนี้นะให้ระมัดระวังนะคะ ความคิดการกระทำนะคะที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดเยอะคิดมากอาจจะเป็นคำพูดการกระทำอะไรต่างๆบางคนอยู่ไกลกันนะคะบางคนช่วงนี้ไม่หวานเลยค่ะไม่หวานเลยไม่เติมความหวานให้แก่กันเลยนะคะต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างทำหน้าที่นะคะกลายเป็นเมินเฉยเฉยชาและกลายเป็นเย็นชาบางครั้งบางที คู่ของเราเขาก็เขาเรียกว่าอะไรต่างไม่ใช่แค่คู่ของเราหรอกต่างคนต่างเหนื่อยทั้งคู่ในการทำงาน ก็เขาเรียกว่าอาจจะต้องแบ่งเวลาให้แก่กันบ้างนะคะ เพื่อเติมความหวานให้กันบ้างเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ